ธรรมิกอุบาสก หมู่เทพนำเทวรถ มารอรับก่อนตาย ท่านธรรมิกอุบาสก เป็นหัวหน้าของอุบาสก ชาวสาวัตถีประมาณ500 คน ที่อุปถัมภ์ค้ำชูสงฆ์ และพระศาสนา สำหรับชีวิตครอบครัวนั้น เขามีภรรยาและบุตรด้วยกัน14 คน คือเป็นบุตรชาย7 คน บุตรสาว7 คน รวมคนในครอบครัวนี้มี16 คน บุตรทั้งหมดล้วนเป็นอนุชาตบุตร คือประพฤติปฏิบัติตนตามอย่างบิดามารดา จึงเป็นครอบครัวหนึ่ง ที่มีศรัทธามาก พวกเขาจะจัดเตรียมถวายภัตต่างๆแก่ภิกษุสงฆ์ อย่างละ16ที่ สม่ำเสมอได้แก่ 1. สลากยาคู คือยาคูที่ถวายสงฆ์ โดยให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจับสลาก ครั้งนั้นบรรดาเจ้าภาพ จะแจ้งความประสงค์ไปยังตัวแทนสงฆ์ ผู้ทำหน้าที่แจกภัต หรือพระตุทเทศ ภิกษุรูปนั้น จะทำสลากระบุชื่อเจ้าภาพไว้ ภิกษุใดจับสลากได้ เจ้าภาพคนใด ก็ไปรับที่เรือนนั้น ใช้วิธีนี้เพราะเจ้าภาพมีของน้อย ภิกษุมีจำนวนมาก ดังนั้น สลากยาคู และสลากภัตเป็นต้น ก็จัดเป็นสังฆทาน 2. สลากภัต คืออาหารถวายสงฆ์ตามสลาก คือภิกษุรูปใด จับสลากได้ชื่อเจ้าภาพใด ก็ไปรับภัตตาหาร หรืออาหารของคนนั้น วิธีการจับสลากก็เหมือนข้อที่หนึ่ง 3. ปักขิกภัต คืออาหารที่ถวายปักละครั้ง ได้แก่15 วันถวายที 4. สังฆภัต คืออาหารถวายแด่สงฆ์ ได้แก่ถวายสงฆ์ทั้งอารามเลย ถ้าไม่หมดทั้งอาราม ท่านเรียกอุเทศภัต คืออาหารอุทิศสงฆ์ หรือถวายตามที่ตัวแทนสงฆ์ จัดสงฆ์มาให้พอดีกับจำนวนอาหารที่มี หรือเจ้าภาพถวายไว้ให้สงฆ์ แล้วสงฆ์ไปแจกกันเอง ขั้นตอนนี้ เป็นหน้าที่ของพระตุทเทศ ก็จะไปแจกไปตามลำดับพรรษา ของหมดแค่ไหนก็แค่นั้น กำหนดภิกษุรูปที่ยังไม่ได้รับไว้ ถ้ามีของมาถวายอีก ก็แจกต่อไปตามลำดับนั้น 5. อุโปสติกภัต คืออาหารที่ถวายในวันอุโบสถ เดือนหนึ่ง4 วัน คือแรม8 ค่ำ 15 ค่ำ ขึ้น8 ค่ำ และขึ้น15 ค่ำ 6. อาคันตุกภัต คืออาหารที่ถวายเจาะจงไป ที่ภิกษุผู้มาจากต่างถิ่น ยังไม่คุ้นเคยกับอาวาส และเส้นทางบิณฑบาต 7. วสาวาสิกภัต คืออาหารที่ถวายแก่สงฆ์ ผู้จำพรรษาครบไตรมาส ธรรมิกอุบาสกและภรรยา บุตรธิดาทั้งหลาย ล้วนเป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม ยินดีในการแจกจ่ายทานเรื่อยมาดังนี้ ในกาลต่อมา เขามีอายุมากขึ้นอยู่ในวัยแก่เฒ่า และเกิดอาการเจ็บป่วยกำเริบ เขารู้ว่า ชีวิตใกล้ดับสิ้นแล้ว คิดจะฟังธรรมก่อนตาย จึงให้ลูกไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระเชตวัน มหาวิหาร แล้วกราบทูลขอภิกษุ8 รูป หรือ16 รูปก็ได้ เพื่อสาธยายธรรม และแสดงธรรมในเรือน พระศาสดาทรงอนุญาต ให้ภิกษุไปตามประสงค์ของเขา ภิกษุ16 รูป นั่งยังอาสนะที่ลูกๆจัดล้อมเตียงอุบาสกไว้ ธรรมิกอุบาสก กล่าวปฏิสันถานกับพวกภิกษุเล็กๆน้อยๆแล้วกล่าวนิมนต์ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย การได้พบเห็นพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย กลายเป็นของที่กระผมทำได้ยาก เพราะภาวะของสรีระสังขาร อ่อนแอลงทุกขณะ วันนี้ กระผมจะขอนิมนต์ให้พระคุณเจ้า สาธยายธรรม แสดงพระธรรมเทศนา ที่พระศาสดาตรัสไว้ ให้กระผมฟังเถิดขอรับ ภิกษุทั้งหลายถามว่า ท่านต้องการฟังพระธรรมเทศนาใดล่ะ ท่านอุบาสก อุบาสกเรียนว่า ผมอยากฟังสติปัฏฐานสูตร ทราบว่า เป็นพระธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ต้องทรงแสดง ภิกษุทั้งหลายเริ่มต้นสาธยายว่า เอกายโน อายังภิกขเวมัคโค สัตตานังวิสุทธิยา ภิกษุทั้งหลาย ทางเอกนี้ เป็นไปเพื่อความหมดจดของสัตว์ทั้งหลาย คือสาธยายเริ่มต้นจากพุทธพจน์เลย เพราะขณะนั้น พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ยังไม่มีการสังคายนา ทันใดนั้น ธรรมิกอุบาสก ก็มองเห็นเทวรถจากเทวโลก จำนวน6 คัน ปรากฏขึ้นในอากาศ แต่ละคันประดับตกแต่งสวยงาม เทียมด้วยม้าสินทบ 1,000 ตัว แต่ละคันมีขนาดใหญ่ ประมาณ150 โยชน์ เป็นเทวรถที่หมู่เทพ6 ชั้น ส่งมาเชื้อเชิญ ให้อุบาสกเห็นและพอใจ จะได้ไปอุบัติในภพของตนของตน คือเทวรถจากจาตุมหาราชิกาหนึ่ง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์หนึ่ง สวรรค์ชั้นยามาหนึ่ง สวรรค์ชั้นดุสิตหนึ่ง สวรรค์ชั้นนิมานรดีหนึ่ง สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีหนึ่ง เทวดาที่ยืนอยู่บนเทวรถนั้นๆ กล่าวเชิญชวนว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้ามารับท่าน ไปยังเทวโลกของข้าพเจ้า ท่านจงเกิด จงยินดีในเทวโลกของข้าพเจ้า การตายของท่าน เป็นเหมือนคนทุบทำลายภาชนะดินทิ้ง แล้วถือเอาภาชนะทองคำ ธรรมิกอุบาสก ได้เห็นได้ฟังเสียงอื้ออึง ของเทวดาแล้ว เห็นว่า พวกเทวดากำลังรบกวนการฟังธรรมของตน จึงกล่าวออกไปว่า ท่านทั้งหลาย พวกท่านจงรอก่อน จงหยุดก่อน ภิกษุทั้งหลายผู้กำลังเริ่มสาธยายคิดว่า อุบาสกพูดกับพวกเราว่า ให้หยุดสาธยายก่อน จึงหยุดการสาธยายลง ภรรยาและบุตรธิดาคุยกันว่า เมื่อก่อนพ่อของพวกเราชอบฟังธรรม ไม่อิ่มในการฟังธรรมเลย แต่ตอนนี้คงกลัวตาย ยังไม่อยากตาย จึงห้ามภิกษุสาธยาย แล้วเริ่มร้องไห้เสียใจ ยิ่งทำให้พวกภิกษุเห็นว่า ไม่ใช่โอกาสที่จะสาธยาย หรือกล่าวธรรมแล้ว จึงพากันลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วกลับไป ธรรมิกอุบาสก มัวสนใจพวกเทวดา เห็นเทวดาหยุดส่งเสียงรบกวนแล้ว จึงหันมาสนใจจะฟังการสาธยายต่อ แต่กลับมองไม่เห็นภิกษุทั้งหลาย มองไปที่ภรรยาและลูกๆก็พบว่า พวกเขากำลังร้องไห้คร่ำครวญ มีน้ำตานองหน้ากันอยู่ ธรรมิกอุบาสกจึงกล่าวว่า พวกเจ้าร้องไห้กันทำไม ลูกๆจึงกล่าวว่า พ่อ พ่อรู้สึกตัวแล้วหรือ ก็พ่อให้นิมนต์พระมา เพื่อจะฟังธรรม พอท่านกล่าวธรรม พ่อก็บอกให้หยุด พวกเราคิดว่าพ่อกลัวตาย จนหลงเพ้อไปแล้ว จึงพากันร้องไห้เสียใจ อุบาสกจึงกล่าวว่า แล้วพวกพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ไปไหนเสียเล่า ลูกๆจึงพูดว่า พวกท่านพูดว่า ในการนี้ไม่ใช่โอกาสจะสาธยายธรรมแล้ว จึงพากันกลับไป อุบาสกกล่าวต่ออีกว่า พวกเจ้ารู้ไหม พ่อไม่ได้พูดห้ามพระผู้เป็นเจ้าเลย ลูกๆกล่าวว่า แล้วพ่อพูดห้ามใคร อุบาสกกล่าวว่า พ่อพูดกับพวกเทวดา พวกเขานำเทวรถมาจากสวรรค์6 ชั้น มาลอยอยู่ในอากาศ แล้วเปล่งเสียงพูดแข่งกัน เชิญให้พ่อไปกับพวกเขา ให้พ่อไปสวรรค์ในชั้นตัวเอง พ่อจึงต้องพูดห้ามปราม เพราะพ่อจะฟังการสาธยายพระธรรม ฝ่ายลูกๆกล่าวต่ออีกว่า พวกเรามองไม่เห็นเทวรถเลยนะพ่อ เทวรถอยู่ที่ไหน ธรรมิกอุบาสกจึงกล่าวว่า พวกเจ้ามีพวงดอกไม้ที่ร้อยไว้ไหม เอามาให้พ่อสิ ลูกๆตอบว่ามีอยู่ อุบาสกถามว่า พวกเจ้าว่าสวรรค์ชั้นไหนน่าลื่นลม ลูกๆตอบว่า สวรรค์ชั้นดุสิตสิพ่อ ดุสิตภพ เป็นที่ประทับของโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ ผู้ที่จะเป็นพระพุทธมารดา พระพุทธบิดา ก็เกิดในภพนี้ ดุสิตภพ จึงน่าลื่นลม อุบาสกกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น พวกเจ้าจงตั้งใจว่า ขอให้พวงมาลัยที่โยนไป จงไปคล้องที่เทวรถจากภพดุสิต ลูกๆพร้อมใจกันจับพวงมาลัย แล้วตั้งใจอธิษฐาน เปล่งวาจาว่า ขอให้พวงมาลัย จงไปคล้องที่เทวรถชั้นดุสิต แล้วโยนขึ้นไปในอากาศ พวงมาลัยนั้น ลอยไปคล้องที่แอกของเทวรถชั้นดุสิต พวกเขาเห็นแต่พวงมาลัยห้อยอยู่ แต่มองไม่เห็นตัวเทวรถ ธรรมิกอุบาสกถามว่า พวกเจ้าเห็นพวงมาลัยห้อยอยู่ กลางอากาศไหม ตอบว่า เห็นจ้าพ่อ นั่นละ พวงมาลัยคล้องอยู่ที่เทวรถ ภพดุสิตแล้ว พ่อจะไปเกิดในภพดุสิต พวกเจ้าอย่าได้คร่ำครวญไปเลย ถ้าพวกเจ้าปรารถนาจะเกิดร่วมกับพ่อ ก็จงพากันทำบุญต่างๆตามที่ครอบครัวของเรา ทำกันมาต่อไปเถิด พูดจบแล้ว อุบาสกก็สิ้นใจ อุบัติเป็นเทพบุตร นั่งอยู่บนเทวรถดุสิต มีอัตภาพขนาดความสูง3 คาวุต มีนางเทพอัปสร 1,000 แวดล้อม มีที่อยู่คือวิมาน รัตนะขนาด25 โยชน์ ในสวรรค์ชั้นดุสิต ฝ่ายภิกษุทั้งหลาย กลับมาจากเรือนของอุบาสกแล้ว เข้าเฝ้าพระศาสดา พระพุทธเจ้าตรัสว่า พวกเธอไปเรือนธรรมิกอุบาสก อุบาสกนั้น ได้ฟังธรรมแล้วหรือ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า พวกข้าพระองค์สาธยายธรรม ได้เพียงเล็กน้อย ก็ถูกอุบาสกห้ามปราม ขอให้หยุดเสียก่อน ซ้ำพวกภรรยา บุตรธิดาของอุบาสก ก็พากันร้องไห้คร่ำครวญ พวกข้าพระองค์ปรึกษากันแล้วเห็นว่า ไม่ใช่การที่จะแสดงธรรม หรือสาธยายธรรม จึงตัดสินใจพากันลุกกลับออกมา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมิกอุบาสกไม่ได้พูดกับพวกเธอหรอก เขาพูดกับพวกเทวดา จากสวรรค์6 ชั้น ที่นำเทวรถมารอรับเขาก่อนตาย พวกเทวดา พูดเชื้อเชิญให้เขาพึงพอใจ ในสวรรค์ชั้นนั้นๆทำให้เขาฟังธรรมไม่สะดวก จึงได้พูดห้ามปราม ให้พวกเทวดารอก่อน หยุดก่อน ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวว่า อย่างนั้นหลอกหรือพระพุทธเจ้าข้า แล้วตอนนี้ อุบาสกตายแล้ว เกิดในเทวโลกชั้นใดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า อุบาสกตายแล้ว เกิดเป็นเทพบุตรชั้นดุสิต ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมิกอุบาสก อยู่อย่างน่าชื่นชม ในท่ามกลางหมู่ญาติ ลาโลกนี้ไปแล้ว ยังได้ฐานะที่น่าชื่นชมอีกหรือ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นอย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย คนที่ไม่ประมาท ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์ หรือบรรพชิตก็ตาม อยู่ที่ไหน ก็ย่อมบันเทิง แล้วตรัสพระคาถาว่า ผู้ทำบุญไว้แล้ว ย่อมบันเทิงในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้ว ก็ยังบันเทิง ได้บันเทิงลื่นเริงในโลกทั้งสอง เพราะกรรมที่หมดจด ของตนเอง